ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นอมตะแต่ต้องฉีดแบคทีเรียอายุสามล้านปีเป็นคุณจะกล้าไหมเรื่องนี้เกิดในปี สองพันเก้า เมื่อดอกเตอรอนาโตลี บุชคอฟ หัวหน้าภาควิชาธรณีวิทยาของมหาวิทยาลัยแห่งรัฐมอสโกได้ค้นพบแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Bacillus F ที่อยู่ลึกลงไปในชั้นดินเยือกแข็งบนภูเขาที่มีชื่อว่าภูเขาแมมมอธที่ตั้งอยู่ในแถบไซบีเรียแม้ว่าแบคทีเรียนี้จะมีอายุนับล้านปีแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่ในสถานะเยือกแข็งสิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้คนในภูมิภาคยาคุเตียมีอายุขัยเฉลี่ยยืนยาวกว่ามนุษย์โดยทั่วไปดอกเตอร์บุชคอฟเชื่อว่าแบคทีเรียนี้อาจแทรกซึมเข้าไปในแหล่งน้ำของพวกเขาซึ่งชาวยาคุตเองก็ได้รับแบคทีเรียนี้มาเป็นเวลานานอีกด้วยดูเหมือนว่าเจ้าแบคทีเรีย Bacillus F นี้จะทำให้ทุกสิ่งรอบตัวมีอายุยืนยาวขึ้นนะครับแต่การค้นพบนี้ยังเป็นเรื่องใหม่มากจึงยังไม่สามารถระบุได้ว่ายีนใดของแบคทีเรียชนิดนี้ที่ทำให้ชีวิตยืนยาวได้